เออ
เราไม่มีชิปทองไม่มีชิปทองไม่มีชิปทองแล้วไม่มีชิปทอง
ขอฟาร์มก่อน
ยิงอะไร
ใครโดนยิงใครโดนยิงใครยิงอะไร
ยิงอะไรผมโดน
อ้าวเหี้ยใครยิง ว้าวไม่นะ
Let's go
โอ้ดาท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 า
อาคูนามาท่าทา
หาคูนามาทาทา รอบรอบกลางอ่ะจะมีของดีอยู่เว้ยทุกคน
ได้
ผมไม่เชื่อ
ไม่เป็นไร
อย่าไปนะ
เชื่อ
อย่าไปนะเห็นของทองหรือเปล่า เฮ้ยไอ้เหี้ยเซ็นเรื่องเกาะเหรอ
ผมไม่เชื่อ ไม่
รีพิเตอร์สามสิบสามสิบรีพิเตอร์ใครได้ก่อทอง
ไม่ทัน กูไม่ได้เลยเลย กูไม่ได้เลยเลย ลืม
ของทอง
อย่าหมด
ฟาร์มกับบ้าน
อดรักตู้เอ้ยมีคนว่ะ
ได้สามสิบสามสิบรีพิเตอร์
ไม่มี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 
เฮ้ยมีมีอยู่สองคนเนี่ย
สองคนที่ได้ของทองนะโอ้ไม่ต้องร้องนะ
แม่งเอ้ย เป็นไรกูเอาเป๋าม่วงปลอบใจมาแล้ว
ชั่วฉัน
อะไรเอ้มึงว่าแย่กูไอเวน มันด่ากูชั่วช้า
ไอ้เหี้ย
อะไรไหนมึงบอกจะฝึกแฟลชไลน์ไง
อ๋อก็มึงเก็บชิปทองเป็นลายไปเหี้ยให้กูเล่นเลย
อะไรก็กู กูมีสามศูนย์หนึ่ง
แฟลชไลน์ก็ใส่ได้โอ้โห
กูก็ต้องใช้ มี
กูฟาร์มด้วยตัวเองก็ได้ไม่ต้องเอากูนะกูฟาร์มเสร็จกูจะเก็บทิ้งเลยไอ้เหี้ยต้องอยู่กู
เออ
แล้วไม่มีชิปทองไม่มีชิปทองไม่มีชิปทองแล้วไม่มีชิปทอง
ขอฟาร์มก่อน
ยิงอะไร
ใครโดนยิงใครโดนยิงใครยิงอะไร
ยิงอะไรผมโดน
อ้าวเหี้ยใครยิง ว้าวไม่นะ ยังฟาร์มไม่เสร็จเลย
เหี้ยมันยิงของกูเหี้ยเหรอ ก็แตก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 
โอเค โอ้ my gosh น่าจะไปแล้วนะน่าจะโดดลงไปแล้ว
ข้างในเป็นบวกทองข้างในเป็นของทอง คลิปทอง
เข้าเนื้อ
ยิงตรงนี้ปะ ไม่ใช่กูหลอนไปเองสินะ
มันวิ่งไปข้างหลังแล้วอะแต่กูไม่รู้มันไปไหนนะ
ไอ้คนชั่วกำลังมาเลยไอ้คนชั่วเนี่ยมันยิงของเรา
มันวิ่ง <laughs>
ไม่นะ
ไอ้ชั่ว
ไม่นะ
นั่นมีชิว เอ้ยเอ้ยกูเจอละอยู่นู่นโคตรไกลเลย
โอเคโอเคแป๊บนึงนะ
<laughs> ทักทาย
มึงเข้าใจภาษาคนไหมแป๊บหนึ่งไงเหี้ย
มันอยู่โคตรไกลเลยนะอยู่นู่นเลยอ่ะสี่ร้อยเมตรมึงยิงไหวอ่ะ
โอเคโอเคโอเค กูจะไปเอามันละ
พูดเป็นเล่น ก็พูดเล่นจริงๆอ่ะ
เอาไปแล้วนะโอเค
เมื่อกี้ว้าไปละ
เหี้ยบ้ามันเหมือนวิ่งเลย บ้ามันจะใกล้เลยเวย
เฮ้ยชิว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  โอเค
แล้วหมวกกูเนี่ย อะไรเนี่ย
เฮ้ยมึงมีของทอง
หัวกูก็
สองชิ้นนะ โลภมากเกินไปแล้ว
โอ้ ไม่มีสักชิ้นเลย
จริงนะเราควรแบ่งกันคนละชิ้นไว้มันเจอตีแจมอ่ะเหมือนกูเอ๊ะแต่กูเห็น กูกู ตาฝาดไปว่ะ ใช่ตาฝาดจริงด้วย
ไม่เอาเลยไม่เอาเลยเซฟไม่เอา
เกาะกระจอกกระจอกกูไม่เล่นหรอกนะ
เซฟ เซฟไม่เอาเซฟ
เออ
เฮ้ยเออเซฟมึงเอานี่ไป เอาก่อนนี่ไป
กูไม่รู้ตัวเองด้วย กูเก็บไม่ได้แล้ว
โอ้
เฮ้ยได้ไงมึงจะเอาเกาะเล็กใช่ไหม
<laughs>
ก่อนเล็กก่อนเล็กกูเต็มเลยอ่ะ
กูไม่ได้ใช้
อยู่สิบสี่สองอัน
โยนให้กูด้วย
จริงเอาเกาะใหญ่ไปกูเลย
กูมีก่อนเล็กอ่ะก่อนใหญ่หมดละ
แล้วมึงโยนใครเก็บไปเมื่อกี้ เหี้ยมึงไอ้คนชั่ว
<laughs>
<laughs>
เเอานี่ไปเอานี่ไป
มึงเป็นชั่วจ้าสาบานจริงๆเลยล่ะ
เอานี่ไป
เก็บไม่ได้
ก่อนเล็กก็เอาก่อนเล็กมึงก็เอา
อ่ะกูเก็บไม่ได้แล้วไอ้ชั่ว
<laughs> เออ
เฮ้ยถ้าเกิดกูปากูปานี่ลงไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะ
ลงคลองนะ
เออถ้ากูปาลงไปข้างล่างกูจะตายปะวะ
อยากรู้เหรอเนี่ยที่ชุบใกล้ๆเลย
เดี๋ยว โอเคเว้ย
อยากรู้ก็ลองดู เอาจริงว่ะ
ทดสอบ
ไม่กูว่าไม่น่าไปหรอก
วิว วิว
อุ้ยโอ้โหโอ้ใจหายแวบเลย
เรียบร้อยเลยเกมนี่ถึงพื้นพอดี
ถ้าเกิดว่ามึงปาติดขอบอะ
เออไอ้เหี้ยนั่นแหละตายนั่นแหละ
ขอบ ขอบไก่
แล้วมึงก็ว้าไปตรงขอบอะกูว่าตาย ลองดูไหม
ฉันไม่อยากรู้ใช่ไหมว่ารถอ่ะมันสามารถได้หรือเปล่า
ไม่
วางติดได้หรือเปล่าอ่ะ
อติมึงอะนะ
ใช่
ตรงมึงมีคน
เฮ้ยคุณ
<laughs>
กูบอกไม่ได้วะ บอกไม่ได้
อยู่ไหน
ไปเร็ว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 
คนอยู่ไหน เล่นแม่งเลยละกัน
มันห้อยอยู่บนท้องฟ้า
เดี๋ยวละ
พ่อเป็นสกาย โอ้มีกองทองตรงนี้ฟาร์มก่อนแล้วกัน โอ้นี่ไงของให้เราแย่งกันอ่ะ
เออ
ไอ้ชั่ว
วงบีบ
ไปดีกว่าอย่าไปสู้เลยในวงในวงไปสู้ในวงดีกว่า
เรามีรถแล้วเราจะเดินทำไม เรามีรถแล้วจะเดินทำไมเจ๊เจ๊ ไม่เอา
เหลือที่จะทิ้งกันอย่างนั้นเหรอ
อ้าเลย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  เลยเลยเลย เลยเลยเลย
<laughs> คนที่เขาอ่อนแอ
คันนี้ คันนี้คือเอ้า เหี้ยไม่ขึ้นอีกเหรอ
เลย
กูจะบอกว่าคันนี้คือแบดโมบิลหน่อย
<laughs>
แรงโคตร <laughs> ลงแล้วนะ เหลือกล่องกูอยากเปิด ทนไม่ได้
เฮ้ย
เออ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 
ตรงท่อ ตรงท่อเล่นมึงเหรอตรงท่อ
เออ
ตรงไหน
ข้างบนไอ้เหี้ย
ข้างบนโอเคแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวกูช่วยยิง แม่งยิงตัวปลอมไปเยี่ยมอนสนุกเลย
ยิงไว้ล่อ
เฮ้ยมันโดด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  แม่งคอกูใหญ่
คือกูยังไม่เจอหมวกสักทีเนี่ยไอ้เหี้ย
มันคอกูใหญ่เลย
มีหมวกว่านั้นอะ เอาเก็บสองอย่างอะไรกันล่ะ
ไม่ได้ดู ไม่ได้ดู กูบอกจ้าไปเลยกูหยิบเสร็จพอดี
เฮ้ยกูไม่มีอยู่ด้วยว่ะ
เฮ้ยเซฟมันอยู่นั่นเจอแจมมันเจอแจม
เอ้ย มีอยู่เหรอมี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 กูมีกูมี
คิวเหล็กคิวเหล็ก
นี่แหละมี
แบงค์น้อย
ลงมาลงมาลงมา
เก็บไม่ได้อีกแล้ว
เอ้าไอ้หนุ่มทำตรงนั้นน่ะ
เมา เดี๋ยวไอ้เซฟก็รู้เองอะ
และ
<laughs> ว่ากูโดนยังไงอะ เป็ด
หายตัว
อย่าเสลอต่อยเลย ข้างหน้ามีคนนะ
ไอ้ข้างบนข้างบนนี้มันมีแม็กปืนอยู่โยนลงมาให้หน่อยเด็ก แม็กปืนอ่ะ
แม็กเปอร์สี
อันไหนก็ได้
เออกูเพิ่งชาร์จเสร็จไอ้สัส
โยนลงมาให้หน่อย
เย็ดเค
ไปเร็ว
ได้
มีอยู่ข้างแม็กปืน ฮะ โอ้ปีนขึ้นแมวก็ได้
ทำไมอ่ะกูโยนให้แล้วไม่เยอะไม่เยอะไม่พอ
ไหนวะ ไม่ใช่ไม่ใช่แม็กแม็กแม็กเป็นเป็นแม็กแม็ก
ก็กูโยนลง ก็
แม็กอยู่ข้างๆอ่ะ
แม่กูกดไปแล้วกูกดกระเป๋ามาละ
ไม่ไม่ไม่มันหล่นอยู่ข้างๆมันหล่นอยู่ข้าง
กูกดกระเป๋ามาละแต่ว่าขึ้นไปนู่นแล้วเซฟกำลังจะแตก โอ้ my god ทำไมมึงไปนู่นคนเดียวล่ะเพื่อน
อยู่ข้าง
โอ๊ย
ลุกอยู่นี้
กูไม่ข้างกูเลยสัตว์
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูแอบในรูเดียวกับมันมันก็ไม่ยิงกูปืนแม่งก็แทงหัวกูอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ย
แล้วมึงยิงมาอย่าง
ตายห่าไปเลยไอ้เหี้ยนัดเดียวก็ตายเลยไอ้สัตว์ ยืนทำคุยแล้วก็ไม่รู้อะ
น็อกหนึ่ง
ขึ้นมาก็ได้ยิงเลยกันเลย
ใช่
เกาะม่วงเกาะม่วงไอ้นี่เกาะม่วง
มันกำลังดึง
เฮ้ยกูคน
ปาดอย่างเดียวเลย ล้มล้มล้ม
มีตัวแจม
เฮ้ยมันกำลังมา เฮ้ยมันกำลังมา
มีแจมตัวโดน
ลบก่อน
ของกูเต็มเลยมึงดูมึงดูของเต็มเลยเนี่ยของเต็มเลย
ตัวสุดท้ายนะ
ไหนเจมอยู่ไหนเจมอยู่ไหนเจมอยู่ไหน
เฮ้ย
ตัวท้าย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 
ตรงบ้านกู
ตัวท้ายแล้วล้มสองมันล้มสอง
บ้านไหน
ข้างหน้านู่น
มันชุบไปแล้ว
ตีใหม่เหรอ
ใช่ตีใหม่
ที่เดิมที่เดิมเอา ไม่เหรอ
มีใหม่ด้วย
เอา
ข้างในบ้านก็มี
น็อกตัวหนึ่ง
ในบ้าน ออกมาละ
กูกำลังจะตายทุกคนกูกำลังจะตาย
โอเคโอเคโอเค
วะเซฟ
ต่อแตก
น็อกหนึ่ง
น็อกสวย ชูเพื่อนชูเพื่อนไป
จบใคร
ล้มล้ม
เฮ้ย
ไม่ใช่หมูอะ
เรียบร้อย
แจมอีกแล้วแจมอีกแล้ว
กูแพ้โอ้โห
ไอเซฟหนีเอาตัวรอดแล้ว
ขอร้องขอร้องกูมีชุบกูมีชุบตัวเองขอร้องขอร้อง สไนก็ทองปืนก็ทองโอ้
โอ้ไม่ยังยิงโดนกูอีก
รอดตัวแล้วมันคือที่หนึ่ง
แจมเหี้ยเยอะแยะวะ
อ่า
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 อ่า ยอม
อ้าวพี่แชมป์นี่หว่ามันแชมป์เลย
ใช่มันคือที่หนึ่ง
มันแจมเราแล้วมันก็แชมป์เลย
เออ ผลกรรมกรรมติดจรวดไงเราไปแจมเขาแม่งก็มาแจมเราต่อเลย